คลิปนี้เหมาะสำหรับคนเล่น BUDDYFIGHT ไม่เหมาะสำหรับคนเล่น Vanguard โอเคครับ สวัสดีกันด้วยตอนนี้คุณอยู่กับช่อง BUDDYFIGHT TV ตอนนี้ครับเราจะทำเป็น list deck เป็นกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าแหละ แต่ว่าเป็นของดราก้อนโว อ๋อก็ list deck ก็เป็น deck list deck เก่าๆนะครับ ไม่มี buddy ด้วย ก็รอของมานะก็เป็นแฟกดราก้อนโว ก็เป็นมังกร สายฟ้า มังกรจักรพรรดิสายฟ้าบอบาสใส่ไปสองใบ กับ มังกรราชาสถานสวรรค์ผู้พิชิตบอบาสดาโกรอยัลใส่ไปสามใบ ต่อไปครับปีศาจยิ้มเรื่องหน้าโกบูสครับใส่ไปสามใบ ต่อไปครับ หอกสายฟ้าเอ็กเทมเปสบัตเตอร์ครับใส่ไปสองใบ ต่อไปครับ ผู้ผู้กล้าแห่ง อัศนีคำรามกาโอครับใส่เป็นหนึ่งใบครับ ทันเดอร์เอ็กแอทแทรกใส่ไปสองใบครับ การตื่นของจักรพรรดิสายฟ้าบัสครับใส่ไปสี่ใบครับ ก็เป็นทายาทจักรพรรดิสายฟ้าคอสเจอาร์ครับใส่ไปสองใบช่วยหาดากอรอเยลได้ หัวหน้าหน่วยปฏิบัติการคอแรง ใส่ไปสองใบ บัตอักเอ็กอเกนใส่ไปหนึ่งใบ ในนามแห่งเทพ จักรพรรดิสายฟ้า ใส่ไปหนึ่งใบ สำคัญครับบัตเอ็กลิงใส่ไปสามใบ ดากอนชิลโล ต่อไปครับเป็นดากอนชิลโลแห่งมังกรสายฟ้าใส่ไปสามใบ ต่อไปดราก้อนชิลโลแห่งมังกรฟ้าครับใส่ไปสี่ใบดราก้อนชิลโลแห่งมังกรเขียวใส่ไปสี่ใบดราแล้วก็ดรามังกรสายฟ้าดราคอสใส่ไปสี่ใบครับแล้วก็นี่ครับดาบจอบาดาโกรเยลครับใส่ไปหนึ่งใบครับแล้วก็ ไม่ต้องถามนะครับว่า อ้าวแจกหอกสายฟ้า X Tempest Buster แล้วทำไมถึงเอามาใส่ใน deck นี่ อ่าผมไม่ได้เอามาใส่นะครับ มันก็อยู่ในแพ็คนี้ครับสำหรับแจกนะ ของผมก็เป็นของผมอีกอย่างหนึ่งนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอสักอ่า เออขอสักไอ สักยี่สิบ subscribe เออผมจะ พยายามลงคลิปให้มากกว่านี้ครับ ก็ ก็ประมาณนี้แหละส่วนมากผมจะไปทำช่องหลักไง ช่องหลักผมจะเป็นการเล่นการ์ดนะแล้วก็ การแบบรีวิวเป็นกล่องๆครับ แล้วก็บางทีก็จะจัด list deck ใน channel นั้นก็ สามารถติดตามกันได้ครับแต่ ผมยังยังไม่อยากบอกเท่าไหร่ เพราะว่าผู้ติดตามก็แค่สามสิบกว่าคนเองในนั้นอ่ะ ผมรอให้ช่องนี้มันบูมบูมกันผมค่อย บอกชื่อช่องนั้นดีกว่า โอเคขอบคุณที่เข้ามารับชมครับไปละ